안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเดซี่นะครับอดีตสมาชิกจาก momoland นั่นเอง ในตอนนี้นะครับได้มีข่าวออกมาเกี่ยวกับการออกมาไลฟ์ของเดซี่นะครับผ่านทาง TikTok Live โดยเธอเนี่ยได้มีการย้ำชัดๆเลยนะครับย้ำแบบชัดเจนมากๆกับในไลฟ์แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเธอเนี่ยถูกทางค่ายต้นสังกัดเดิมนะครับบังคับให้ออกจากวง หรือว่าเป็นการไล่ออกจากวงแบบไกลๆนั่นเองนะครับเธอเนี่ยไม่ได้ออกอย่างสมัครใจ และก็อยากกลับเข้ามาทำงานร่วมวงมากๆ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับใน TikTok ของ Daisy เองที่เธอนั้นเนี่ยออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆของเธอ ซึ่งในตอนแรกเนี่ย Daisy ก็คุยกับแฟนๆแบบน่ารักมากๆ เมาท์มอยกันเกี่ยวกับ topic ต่างๆที่เกิดขึ้น และก็ที่แฟนๆเนี่ยเข้ามาส่งคำถามใน TikTok Live นะครับเธอเนี่ยก็เมาส์กับแฟนๆไปคุยกับแฟนๆไป แต่ว่าในระยะเวลาต่างๆที่มีการพูดคุยกันกับแฟนๆนั้นเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเด้งขึ้นมาอยู่เป็นระยะระยะนะครับเกี่ยวกับการที่เธอเนี่ยออกจากวงแล้วก็มีคนเนี่ยบอกว่าเธอนั้นสมัครใจออกจากวงบ้าง และก็มีที่บอกว่าเธอนั้นเนี่ยออกจากวงแต่โดยดี เมื่อเดซี่เห็นแล้วนะครับเธอเนี่ยก็เลยรู้สึกประมาณว่าขัดใจเล็กน้อยที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เธอเนี่ยได้เจอมา เดซี่ก็เลยได้มีการแวะมาตอบคำถามนี้นะคะแวะมาบอกกับแฟนๆที่ออกมาบอกว่าเธอเนี่ยออกจากค่ายออกจากวงโดยสมัครใจ โดยเดซี่เนี่ยก็ได้พูดกับแฟนๆเลยนะครับว่าเธอเนี่ยออกจากวงมาเพราะว่าถูกทางค่ายนั้นไล่ออกนั่นเองเดซี่นะครับก็ได้บอกกับแฟนๆเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถฟังได้เข้าใจได้ แล้วก็จะได้เข้าใจตรงตามที่เธอนั้นอยากสื่อสาร โดยเดซี่ก็ได้บอกไว้ประมาณว่าทุกๆคนฉันไม่ได้ต้องการออกจากวงนี้เลย ฉันนั้นถูกไล่ออกจากวงและเดซี่นะครับก็ยังบอกว่าฉันนั้นเนี่ยถูกไล่ออกจากวงทุกคนเข้าใจหรือยัง เพื่อเป็นการย้ำกับหลายๆคนทั้งที่มาตั้งคำถามนะครับรวมไปถึงคนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้รู้ความจริงเดซี่เนี่ยก็บอกไปตรงๆเลยว่าเธอนั้นเนี่ยถูกไล่ออกจากวงทุกคนเข้าใจหรือยังถ้าหากยังไม่เข้าใจเนี่ยฟังตรงนี้เลยว่าถูกไล่ออกจากวงดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนที่ยังไม่เข้าใจจะได้ทำความเข้าใจใหม่ แล้วก็จะได้รับรู้ด้วยว่าเดซี่นะครับถูกออกจากวงจริงๆ ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับก็ได้มีการต่อยอดมาจากเรื่องก่อนหน้านี้ที่เดซี่นั้นเนี่ยมีปัญหากับทางค่าย เพราะว่าในช่วงที่มีการ comeback นะครับกับเพลง title ที่มีชื่อว่า I'm So Hot ทางค่ายต้นสังกัดเดิมของเดซี่นะครับมีการระบุเอาไว้เลยว่าเดซี่นั้นเนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วมในการโปรโมทอัลบั้มนี้ และก็ไม่ได้เข้าร่วมในการโปรโมทเพลง So Hot ร่วมกันกับสมาชิกร่วมวง และตั้งแต่หลังจากที่ปล่อยเพลง I'm So Hot นะครับเดซี่เนี่ยก็ได้พักกิจกรรมไป แล้วก็ไม่ได้กลับมาทำกิจกรรมร่วมกันกับสมาชิกคนอื่นๆใน momoland อีกเลย ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเดซี่เนี่ยก็ได้ตัดสินใจออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่างๆนะครับว่าเธอเนี่ยถูกทางค่ายไม่ให้กลับเข้าร่วมในการโปรโมทกิจกรรมร่วมกันกับ momoland ซึ่งเธอเนี่ยอยากกลับมาทำกิจกรรมมากๆ อยากกลับมาร่วมโปรโมทเพลงกับเพื่อนๆในการ comeback ครั้งใหม่ ซึ่งก็ตามที่ค่ายบอกไว้ว่าในการ comeback I'm So Hot นั้นเดซี่จะไม่ได้เข้าร่วมในการโปรโมทแต่ว่าในการโปรโมทอัลบั้มต่อไปหรือว่าการ comeback ครั้งถัดไปนั้นเดซี่จะกลับมาทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีการกลับมาของเดซี่อีกเลย เธอก็เลยได้ออกมาพูดกับทางสื่อมวลชนว่าเธอนั้นเนี่ยถูกทางค่ายปฏิเสธการกลับมาแล้วก็ไม่ให้เดซี่นั้นเนี่ยกลับมาทำงานร่วมกันกับ momoland และหลังจากนั้นมานะครับก็เลยมีข่าวออกมาว่าเดซี่นั้นเนี่ยพยายามที่จะยกเลิกสัญญากับทางต้นสังกัดเดิมและในตอนนั้นเนี่ยเธอก็ถูกค่ายต้นสังกัดเดิมเนี่ยฟ้องนะครับสำหรับการจ่ายค่าปรับต่างๆที่เธอเนี่ยทำการยกเลิกสัญญาไว้นั่นเองแต่ว่าหลังจากที่มีข่าวนี้เนี่ยออกมานะครับเดซี่กับทางค่ายนะครับก็ได้มีการขึ้นศาลกันแล้วก็ให้ศาลเนี่ยเป็นคนพิจารณาสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลก็ได้มีการตัดสินให้ทางค่ายนั้นจ่ายค่าเสียหายให้กับเดซี่นะครับซึ่งก็เป็นจำนวนที่น่าพอใจมากๆและเดซี่เนี่ยก็ได้ออกจาก momoland แล้วก็ออกจากค่ายต้นสังกัดเดิมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ถือว่าในตอนนั้นเองนะครับแฟนคลับของ momoland และก็แฟนคลับของเดซี่เนี่ยก็ให้กำลังใจเดซี่กันมากๆเลยเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็หนักหนามากๆหลายๆคนเนี่ยอยากให้เดซี่กลับมานะครับแต่ว่าอีกหลายๆคนเลยก็อยากให้เดซี่เนี่ยได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เธอนั้นอยากทำได้เดินทางไปต่อในข้างหน้านะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเดซี่เนี่ยก็เดินทางต่อไปตามที่เธอนั้นเนี่ยต้องการและก็ตามที่เธอนั้นใฝ่ฝันแล้วซึ่งในตอนนี้เองนะครับเดซี่ก็ได้ออกมาย้ำกับแฟนๆอย่างชัดเจนแล้วว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้สมัครใจที่จะออกจาก momoland นะครับแถมเธอนั้นยังอยากอยู่ต่อมากๆอยากทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆแล้วก็อยากทำกิจกรรมร่วมกันในสถานะของสมาชิกจาก momoland มากๆเลยแต่ว่าทางค่ายนั้นนะครับเป็นคนให้เธอเนี่ยออกจากวงหรือว่าบีบให้เธอต้องออกจากวงนั่นเองซึ่งก็ถือว่านี่นะครับเป็นเรื่องที่เดซี่ออกมาพูดอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายจากการพูดเรื่องนี้ไปนานมากๆและในตอนนี้นะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจเรื่องราวเพิ่มเติมมากขึ้นเข้าใจความรู้สึกแล้วก็เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเดซี่หรือว่าเป็นแฟนคลับของ momoland ได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารนี้มาบ้างเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้OMK K-pop ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ